เอ้า สอน เดี๋ยว Nginx เดี๋ยวเปลี่ยนในเซิร์ฟเวอร์ เดี๋ยว เปลี่ยนในไลฟ์สดในสตรีมมิ่งก่อน วันนี้เราจะทำสองอันเลย <coughs> เราจะ <coughs> test เดี๋ยวเราจะมาไลฟ์สดติดตั้งบอร์ด Raspberry Pi ติดตั้ง Nginx Server บนบอร์ด Raspberry Pi นะครับ ตอนนี้ไลฟ์สดสองที่ โทรศัพท์อันหนึ่งแล้วก็ stream บนคอมพิวเตอร์อีกอันหนึ่งเดี๋ยวเราจะล็อกอินเข้าบอร์ด Raspberry Pi เราก่อน ล็อกอินเข้าบอร์ดที่ IP address บอร์ด Raspberry Pi เรานะครับนะบอร์ด Raspberry Pi เรา IP มันก็ 192.168.1.174 ต่อ Raspberry Pi ไว้ที่ข้างล่างแล้ว ตอนนี้เรามานั่งข้างบนร้านเพื่อจะติดตั้งเซิร์ฟเวอร์ <coughs> เราจะทำเซิร์ฟเวอร์กัน เราจะมาเรียนทำเซิร์ฟเวอร์แล้วไปไลฟ์สดไลฟ์สดไอไลฟ์สดเดี๋ยวนะ ปิดทวิตไม่ได้ไลฟ์นานแล้วครับ <laughs> เดี๋ยวนะเราจะไลฟ์สด เดี๋ยวนะ เปิดใหม่ก่อน เอ๊ะ อยู่ไหน เปิดโปรแกรม PuTTY ขึ้นมาแล้วล็อกอินครับ เดี๋ยวจะล็อกอินก่อน ล็อกอิน เราจะล็อกอิน เอ๊ะเดี๋ยวปิด ปิดหน้าจอไว้ก่อน ล็อกอินด้วย user เรา user อ้าวทำไมมันเป็นตัวใหญ่ ล็อกอินเข้าไป ล็อกอิน ใส่ password อ้าว คลิก enter อ๋อ คีย์บอร์ด ลืมเปลี่ยนคีย์บอร์ด ใส่ password ลงไป โอเค เราล็อกอินไปที่บอร์ด Raspberry Pi เราแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาใช้ Google หาวิธีทำเลย How to install Nginx Server on Raspberry Pi ใส่ how to install <coughs> Nginx server on Raspberry Pi โอเค ใส่ไปคลิก enter อ๋อตัวนี้ใน GitHub setting up and web server เดี๋ยวเราจะไปหา เนี่ย build your own Raspberry Pi Nginx web server เอาตัวนี้คลิกเข้าไป Pi My Life ไปเลื่อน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 ลงไปเลยเพราะว่าเรารู้เรา install ทุกอย่างแล้ว sudo update sudo upgrade อ่ะเราต้องอัปเดตอัปเกรดทันไหมเนาะเอาอัปเดตอย่างเดียวแล้วกัน sudo apt update enter คลิก enter ให้มันอัปเดตบอร์ดเราแป๊บหนึ่งนะครับ Hi, yeah, today we gonna do some web server to host our website. Yeah, we will use a Raspberry Pi 4 board to do our web host server. โอเค เราจะใช้ Nginx โปรแกรมชื่อ Nginx เราก็จะติดตั้งเลย เดี๋ยวเราเข้าไปดูเราจะทำแบบเปิด Google หาเอาเดี๋ยวลอง remove Apache to Apache ก่อนเผื่อมันติดอยู่เปิด terminal ขึ้นมา เพจลงไปเลย sudo apt remove apache 2 คลิก enter Apache 2 is not installed ต่อไปเลยทีนี้ไปติดตั้ง sudo apt install nginx เราก็พิมพ์คำสั่งนี้ลงไปเลย เราจะติดตั้ง Nginx server แล้ว sudo apt install nginx enter ปั๊บมันจะติดตั้งแล้วนะครับ Yes y enter เข้าไปแล้ว ติดตั้งแล้วตึ๊ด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 เออตอนนี้กำลังติดตั้งไอ้ Nginx server บนบอร์ด Raspberry Pi นะครับ เราจะมาทำเว็บไซต์กันทำเว็บไซต์ร้านอาหารแล้วกัน แต่ตอนนี้เราต้องติดตั้งเซิร์ฟเวอร์ลงบอร์ด Raspberry Pi เราก่อน เป็นบอร์ดคอมพิวเตอร์ Linux เช็คว่า sudo host name -i sudo host name โอ้ host name พิมพ์ผิด name ตัว e เราจะเช็คว่าไอ้ host server เรา IP address อะไร enter IP address เรา 192.168.1.174 เอาลองก๊อป Control C ไปเลย Control C ไปที่ browser browser เรา Control V enter โอ้403 forbidden ฮะเอหรือว่าเราติดตั้งไอ้ ติดตั้งไอ้โปรแกรมนั้นไว้ก่อนมันเลยเข้าไม่ได้ เดี๋ยวไปดูเขาสอนยังไงต่อ อ๋อ ต้อง start Nginx ก่อน sudo systemctl อ๋อ start ต้อง start มันก่อน ใส่เข้าไป เดี๋ยว คอมนี้ทำไมมันช้าจังฮิ sudo systemctl start nginx nginx sudo system job for Nginx service fail because the control process exit with error code C systemctl ฮะ start service หรือเปล่า คลิก งั้นเรา sudo service nginx reload โอเค reload แล้ว ลองดูสิ forbidden อยู่ฮะ403 forbidden อยู่ สงสัยมันตีกันกับไอ้ Open List Speed Server ที่ลงไว้ก่อนหน้านี้ เดี๋ยว stop how to stop Open List Speed Server on Raspberry Pi ตัวนี้ stop start service lvs stop เราต้องไปปิดไอ้ ดูเหมือนว่ามัน conflict กันเซิร์ฟเวอร์มันสองอัน sudo service lvs stop enter จะ stop ได้ไหม Sudo service nginx reload Sudo อัปเดตดูก่อน apt update มัน conflict กันครับ คือเราลงเซิร์ฟเวอร์2อันแล้วมัน conflict กันระหว่างไอ้ Open List Speed กับไอ้ Nginx Server เดี๋ยวต้องไปปิดไอ้ตัวนั้นก่อน เดี๋ยวลอง reload ดู มาไหมอ๋อ ยังไม่มาอีกโฟอินเทอร์เน็ตมันหลุดครับ อินเทอร์เน็ตหลุด connection เข้า PuTTY ใหม่ก่อน192.168.1.174 เฮ้ย อ้าว ล็อกอินใหม่ ใส่รหัสไป ต้องหาวิธีแก้ให้ได้ Sudo service nginx reload sudo service nginx status check in status อ๋อ มัน fail active fail fail to start nginx service start ผ่าน system ATL ก็ไม่ได้ sudo service nginx start start ได้ไหมรอดู เดี๋ยวนะ เปิดช่องใหญ่ๆดูก่อน Fail to start Nginx service a high เอ๊ะทำไม คอมมันช้า คอมมันช้า เอ๊ะทำไม fail เดี๋ยวเราก๊อปคำนี้ไปหาใน Google ก่อน High Performance นี่มั้ง Control C ไปเลย ไปหาวิธีแก้ fail to start Nginx ดูซิวิธีแก้ยังไง Nginx fail to start a high performance ดูอ๋อ sudo service มันก็ไม่ได้อันนี้นะ ลอง stop sudo service เดี๋ยว อ้าว control C sudo service apache to stop stop ไหม fail to stop apache to not load มันก็ไม่โหลดนี่ Sudo system ctl restart nginx start ก็ไม่ได้ restart ก็ไม่ได้ Restart ได้ไหม ลองคำนี้ sudo f user ลองตัวนี้ เราจะหาวิธีตาม Google ให้ได้เลย แล้วจะได้ไหม Fail to start a high service web server by system MD ฮะ Define by system MD เราจะหาวิธีแก้ยังไง จะหาวิธีอยู่หาวิธีอยู่ Sudo etc etc nginx site tes available site available ก๊อปตัวนี้มา Sudo etc nginx site available how to enable เดี๋ยวต้องไปหา to how to enable how to enable site available Nginx จะได้ไหม ตัวนี้ เราเข้า Ubuntu เลย คอมมันช้าจัง เจอแล้ว Ctrl C ไปเลย Forbidden อยู่ Default at ผิดอัน ผิดอัน โอ้ จะเป็นโปรแกรมเมอร์ทำไมมันยากแท้ DFUAULT default คลิก enter sudo service nginx reload ดูสิ reload แล้วจะได้ไหม อ๋อ ยังไม่ได้อีก วันนี้คง fail แล้ว เพราะว่าต้องไปทำงานแล้ว <laughs> เดี๋ยวมาทำใหม่ คือ Nginx มันติดตั้งไปแล้วแหละ เดี๋ยวเรามาทำใหม่พรุ่งนี้แล้วกัน โอเคนะครับ สวัสดีครับ